เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการ Off ผมสำหรับแฟนๆ LEGO Ninjago ที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปเจาะลึกตัวอย่างใหม่ของ LEGO Ninjago มังกรผงาดซีซั่นที่สองนะผมก็ตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยมาค่อนข้างจะหลายสัปดาห์แล้ว เพราะว่าเพิ่งมีเวลาว่างมานั่งทำเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำพวกตัวอย่าง เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อมีหลายสาเหตุครับก็คือทำคลิป short แล้วก็ทำคลิปเกมรถถังที่กำลังใกล้จบแล้วล่ะ ก็เลยแบบอ่างั้นต้องรีบมาทำก่อนก่อนที่ LEGO Ninjago ภาคไทยมังกรผงาดเนี่ยก็จะมาปล่อยในที่ Netflix และในฝั่ง YouTube นะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากดู LEGO Ninjago ภาคไทยเนี่ยก็อย่าลืมนะครับไปสนับสนุนได้ที่ Netflix เลยนะ ก็คือให้เราเนี่ยไปสนับสนุนของแท้กันเยอะนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะได้มีดู LEGO Ninjago ภาคไทยและรวมไปถึงคนไทยเนี่ยจะได้รู้จักกัน แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะไปเร็วๆก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยนินจาโกเนี่ยก็ Dragon Rising มังกรผงาดเนี่ยก็จะมาในช่วงเดือนเมษาเนี่ยแต่ว่าตอนช่วงเดือนเมษาเนี่ยพี่ก็อาจจะยังไม่ทำช่วง spoil ซีซั่นที่สองนะ เพราะว่าอยากให้น้องๆหนูๆเนี่ยดูให้จบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่ที่พี่เนี่ยจะได้นำมา spoil ให้น้องๆกันนะผม เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยภาคไอ้ LEGO Ninjago Dragon Rising ภาคหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังทำอยู่นะครับ เพราะว่าก็ทำหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนวันหยุดเนี่ยพี่จะรีบทำให้เร็วแล้วก็ทำให้น้องๆดูดูหนูๆดูกันเลยนะผม และเพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้นเราจะมาเจาะลึกตัวอย่างกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับใน trailer สองในซีซั่นสองเนี่ยงั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในตัวอย่างนั้นก็จะมีกระแสดังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล่านินจาเนี่ยที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะสังเกตได้เลยว่าในฉากนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับการลงเจ้าโซเชียลมีเดียหรือเขาเรียกกันว่า Facebook หรือ Instagram อะไรก็ตามเนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยคงจะลงอะไรก็ตามไปเนี่ยก็คือยอดวิวเนี่ยมันจะทะลุไปหลายต่อหลายล้านมากเลยอะซึ่งเราจะสังเกตได้ว่ามีสามแบบมีสามวิดีโอก็จะมีของลอยกับอารินเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังต่อสู้กับวายร้ายอย่างเจ้าตัวแมคคานิกส่วนทางด้านของอันที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนของเจ้าตัวล็อบโบล็อบโบเป็นตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะช่วยเจ้าล็อบโบล็อบโบเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้บังคับเจ้าตัวหุ่นนะเพราะว่าเนื่องจากหุ่นเนี่ยอาจจะถูกโดนใครบางคนบังคับไปเนี่ยแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างไรยูนะเพราะว่าซึ่งคอมเมนต์แต่ละ คอมเมนต์ในพวกโซเชียลมีเดียนะน่าจะว่าชอบน้องมากเลยนะเพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักเลยอ่ะเพราะตอนนี้เนี่ยน้องน้องเจ้าไรยูเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะก็สังเกตเลยว่าน้องมันตัวใหญ่แค่ไหนล่ะก็ลองเทียบสภาพได้ดูเลยมาพูดถึงตัวแรกก่อนเลยคือน้องไรยูอ่ะน้องไรยูนี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าเนื่องจากอารินกับโซล่าเนี่ยได้รับเลี้ยงแล้วก็ดูแลมันอย่างดีเลยเพราะว่าลองสังเกตเลยว่ารอเวลาผ่านไปไม่นานหลายปีเนี่ยน้องโตแล้วอ่ะ <laughs> คือแบบน้องตัวใหญ่มากคือแบบเลี้ยงได้ยังไงอ่ะถ้าเลี้ยงเหมือนเลี้ยงไดโนเสาร์เนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งอ่ะมันจะโตเป็นเหมือนทีเล็กแต่ถ้าเป็นสาวๆหรือว่าผู้ชายเนี่ยเขาแบบว่าอยากจะเลี้ยงมังกรสักตัวหนึ่งคือแบบว่าโตเป็นแบบนี้เนี่ยใครจะรับเลี้ยงนะส่วนตัวผมอ๋อก็ชอบมังกรนะน้องน่ารักอยู่ดีนะแต่ลองดูกันว่าในเรื่องเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะต้องรอติดตามเลยต่อมาตัวลอยเนี่ยมาหาตัวของอาจารย์วูเพราะว่าเนื่องจากอาจารย์วูเนี่ยหายไปเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์วูเนี่ยหายไปน่าจะหลายปีมากถ้าเทียบกับตัวละครอย่างเจ้าไรยูเนี่ยน่าจะโตเป็นผู้ใหญ่หลายประมาณสิบปีมั้งเพราะว่าถ้าเทียบกับขนาดตอนโตเนี่ยก็คงจะตัวใหญ่อะส่วนทางด้านลอยเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้ไปเห็นพลังงานมังกรแห่งชีวิตซึ่งมังกรแห่งชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตอนที่ลอยเนี่ยได้ไปเจอในช่วงตอนที่อะไรวะตอนที่เขาเนี่ยจะใช้จิตใจในตอนที่อาจารย์บูเนี่ยเคยสอนกับเขาไว้อะและพลังที่ลอยเนี่ยได้เห็นเนี่ยก็พลังที่จะถูกเลือกในภาคนี้เนี่ยก็จะเป็นพลังไฟนั่นเองซึ่งก็หมายความว่าตัวละครอย่างคายกับ Wildfire เนี่ยจะมีตัวละครที่จะมีบทบาทในภาคสอง Dragon Rising ลอยนั้นได้เห็นภาพนิมิตในช่วงในตอน Blood Moon น่ะก็คือพระจันทร์สีแดงภาพต่อมาเนี่ยจะเป็นภาพที่ลอยเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยฝันถึงว่าได้เห็นอาจารย์วูกับลาด้วยเพราะว่าลากับอาจารย์วูเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีปริศนาด้วยนะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าในภาคนี้เนี่ยในภาคสองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะซึ่งถ้าเราเดานะเพราะว่าไม่ใช่ว่าอาลาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วูเหมือนกับโมโลกอย่างแอดฟิล่าเนี่ยก็คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดมันใช่จริงๆก็คงแบบว่าเป็นคนทรยศหรือว่าเขาอยากจะแก้แค้นน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าอาจารย์วูเนี่ยก็ยังมีความลับซ่อนอะไรอยู่อีกเยอะมากมายให้เราแบบว่าดูกันเลยนะตัวละครต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างเซนเดอร์ตัวละครที่จะเป็นวายร้ายในภาคสอนมังกรพังงาดซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่จะมีบทบาทอะไรมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่เราได้เห็น trailer ในตัวอย่างสองเนี่ยจะสังเกตแล้วว่าพลังของเขาเนี่ยเหมือนพลังแห่งความมืดไปด้วยอ่ะแต่จากที่เราสังเกตนะว่ามันสามารถล้มได้ทั้งคายกับตัวละครอย่าง Wildfire ไปได้ด้วยเพราะว่าซึ่งสังเกตเลยว่าสองตัวนี้เนี่ยกลายเป็นหนูทดลองให้กับตัวละครอย่าง วายร้ายนั่นเองนะซึ่งสังเกตเลยว่า Wildfire กับไคเนี่ยสู้ไม่ได้ด้วยและสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว ซินเดอร์เนี่ยมันเป็นพลังเหมือนคล้ายแบบว่าพลังควันด้วยนะ ซึ่งพลังควันเนี่ยก็นึกถึงเจ้าแอดน่ะจากในตัวละครจากภาคสี่ในภาค Element Master อ่ะซึ่งสังเกตเลยว่าเจ้าซันเดอร์เนี่ยสามารถล้มได้ทั้งอารินด้วย เพราะว่าอารินเนี่ยไม่สามารถเอาชนะกับเจ้าตัววายร้ายนี้ได้เลย ตัวต่อมาจะเป็นตัวละครที่ไม่นึกว่ามันจะมีบทด้วยเหรอเนี่ย อันนี้คือพวกแก๊งนักสำรวจจากในตอนที่พวกนีย่ากับโซลาเนี่ยไปเอาแก่นมังกรเนี่ยแล้วมาเจอกับอันนี้เนี่ยซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าแต่ยัง spoil ไม่จบนะครับ เพราะว่าผมอ่ะกำลังจะพยายามรีบทำอยู่นะครับ ซึ่งผมจะบอกได้เลยว่าสี่ตัวละครนี้มีใครบ้าง ก็จะมีฟริชและก็สปิชและตัวละครต่อมาคือเจ้ากระดูกอย่างเจ้าตัวบอนซิลและจิโอนะก็เป็นตัวละครจากเผ่าเก็กโคที่มีพลังความสามารถที่แบบว่าคล้ายๆแบบเอ่อการการยึดของให้มันมันติดกันน่ะคล้ายๆเหมือนว่าคล้ายๆเราจับแล้วมันติดกันเลยอะคล้ายๆเหมือนกาวอะเพราะถ้าหากดูจากฉากแล้วเนี่ยพวกหมาป่าเนี่ยน่าจะไปกำจัดกับพวกแก๊งนักสำรวจแน่เพราะว่าเนื่องจากว่าโคเนี่ยน่าจะไปช่วยพวกเหล่านักสำรวจด้วยถ้าเกิดจะสังเกตเลยว่าโคเนี่ยได้แปลงกลายเป็นอสุรกายหินส่วนต่อมาที่น่าสนใจก็คือโคเนี่ยได้กลับมาสำนักของสปิจิสึอีกครั้งหนึ่งก็จะสังเกตได้ในช่วงตอนท้ายๆก็คือผมอ่าเอออย่าไปพูดแล้วกันเพราะว่าแปลว่าผมยังไม่ spoil ไม่จบนะครับเพราะว่าเนื่องจากถ้าใครได้เคยดูมังกรพังงาจบแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ว่าโคเนี่ยมาได้อย่างไรก็เพราะว่าวิญญาณของอาจารย์วูเนี่ยตามมาต่อมาเราจะได้เห็นตัวละครโซลาเนี่ยได้ใช้พลังธาตุก็คือเป็นพลัง Element Master อย่างเทคโนโลยีนั่นเองซึ่งโซลาเนี่ยได้สร้างหุ่นยนต์อย่างคายแคลมเบอร์แมทนั่นเองคายแคมเบอร์แบทเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีสี่แขนด้วยซึ่งหน้าตาเนี่ยก็คล้ายคลึงกับเจ้าคริมสันไต้ฝุ่นจากใน Pacific Rim ภาคแรกเลยอะซึ่งออกมามันหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสวยด้วยก็คือแบบว่าใครอยากเก็บก็ลองไปกดตะกร้าได้เลยนะใน Shopee อย่างทอยทูไทยนะมาพูดถึงมังกรก่อนเลยมังกรในภาคนี้เนี่ยจะเป็นมังกรตัวใหม่เลยแล้วก็เป็นมังกรพูดได้ด้วยก็คือเอการ์นะครับซึ่งเป็นมังกรที่อ่ามังกรเหมือนรุ่นรุ่นปู่อ่ะคล้ายๆมังกรรุ่นปู่อ่ะเพราะว่าถ้าหากดูจากตรงหนวดของเขาเนี่ยหรือว่าอายุของเขาเนี่ยน่าจะอยู่มาหลายต่อหลายปีมากเลยนึกถึงตัวละครไอตัวอาจารย์วูมากเลยอ่ะแอบหนึ่งแอบเหมือนอาจารย์วูเลยผมไม่รู้ทำไมเพราะว่ามังกรใส่หมวกได้ด้วยอ่ะงงๆเลยนะแล้วก็ตัวละครที่บอกเลยว่ามันจะมีตัวละครที่ผู้ช่วยเหมือนกันคือตัวละครที่ผมไม่ได้เอามาด้วยก็จะเป็นเจ้าตัวรอนตู้นะรอนตู้มันไม่รู้แต่ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยเพราะว่าเจ้ารอนตูเนี่ยมันเป็นตัวละครหญิงเหมือนกันซึ่งก็เป็นนะว่าเป็นราชินีเหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่ บอกก่อนเลยว่าไอตัวละครนี้มันมีบทอะไรบ้างหรอเพราะว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องรอติดตามในตอนก่อนเลยว่าเขาเนี่ยจะโผล่มาตอนไหนส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อาจจะแบบว่ามีบทเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือในอาณาจักรเมคาก็คือพวกตัวละครประกอบแล้วก็มีตัวละครอย่างเจ้าตัวอาจารย์ซูโทเนียสก็คือเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยจะมีการทำทำนายไว้ก็คือให้มันเป็นจริงได้ก็คือจะสังเกตได้เลยว่าเหล่านินจาเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่อาณาจักรเมคาด้วยก็คือพวกหมาป่าหรือพวกตัวละครวายร้ายเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่นี่เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็มาที่นี่ทำไมและต้องการอะไรกันแน่เพราะว่ายังไม่สามารถระบุได้เลยว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไรล่ะตัวละครต่อไปเป็นตัวละครหญิงที่ไม่รู้ว่านางจะมีบทหรือเปล่าตัวละครอย่างเจ้าตัวยูเฟรเชียยูเฟรเชียเนี่ยเธอเป็นปรมาจารย์แห่งธาตุลมก็คือเธอใช้ธาตุลมด้วยก็เหมือนกับตัวละครโมโร่อะเพราะว่าตัวลอยเนี่ยก็รู้จักพลังธาตุนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาเคยเจอลูกศิษย์คนหนึ่งที่ใช้ลมเหมือนกันก็คืออย่างโมโร่เขาเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่ในตอนที่ไปช่วยกับเจ้าตัวสัตว์ประหลาดส่วนอันต่อไปก็จะเป็นทฤษฎีต่างๆก็คืออันนี้เนี่ยตอนที่โซล่าเนี่ยโดนฝ่ายฟ้าใครบางคนหนึ่งอ่ะแต่ผมไม่มั่นใจเลยว่าจะใช่เจหรือเปล่าเพราะว่าซึ่งเราสังเกตเลยว่าเจเนี่ยยังไม่ได้โผล่ออกมาเลยอ่ะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเจเนี่ยไม่ได้โผล่มาในดินแดนเมคาแต่โผล่มาในช่วงฝันของลอยอ่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเจเนี่ยจะกลายเป็นวายร้ายคนต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่าตัว ของลอยเนี่ยก็เคยเป็นวายร้ายมาแล้วก็คือช่วงภาคห้าแล้วก็ภาคหนึ่งมาก่อนก็คือเป็นเด็กกระโปรงแล้วก็พอต่อมาก็จะเป็นเซนอ่ะที่เคยเป็นวายร้ายที่กลายเป็นเพื่อนสู้กับเพื่อนนะ แล้วก็ตัวละครวายร้ายก็ในภาคนี้อาจจะเป็นใครไปไม่ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ารอติดตามใน part สองซีซั่นสองก่อนเลยต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของมังกรที่ตัวลอยเนี่ยไปเจอมาแต่ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับมังกรอยู่แล้วก็คือเป็นเกี่ยวกับแก่นมังกรที่จะช่วยโลกหรือการภาษานะแต่ในภาคนี้จะไม่มีจะไม่ใช่การภาษาหรอกเพราะว่าจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าเนื่องจากพวกเขาเนี่ยได้กอบกู้โลกไปตั้งแต่ภาคแรกก่อนแล้วอ่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นสุดท้ายแล้วก็คือมังกรนั่นเองนะก็จะเป็นมังกรสีแดงในในบลัดมูนด้วยซึ่งมังกรในบลัดมูนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามังกรเกี่ยวข้องอะไรกับหมาป่าและอ่าบลัดมูนด้วยเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าอาจจะเป็นมังกรตัวใหม่ไม่ใช่มังกรตัวเก่าหรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากผมอ่ะไม่สามารถเดาได้เลยเพราะว่าผมแทบแบบไม่อยากจะไปดูในวิกิเลยนะเพราะว่าเว็บแฟนดอมด้วยเพราะว่าเว็บแฟนดอมยังไม่ได้ไม่ได้ระบุอะไรเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าผมอ่ะยังไม่ได้กดไปดูมากกว่านะเพราะว่าอยากดูแค่ตัวละครมังกรตัวใหม่มากกว่าแต่ไอตัวนี้เนี่ยเว้นให้แล้วกันก็คือไอมังกรบลัดมูนนะเราต้องรอดูนะว่ามังกรตัวนี้จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับลอยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามผมและตัวอย่างในครั้งนี้เนี่ยก็หมดเพียงเท่านี้ ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของ LEGO Ninjago มังกรผงาดเจาะลึกตัวอย่างวิเคราะห์คาดเดาและทฤษฎีของในภาคนี้นะฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมทำช้าหน่อยเพราะว่าไม่ได้อะไรช้าหรอกเพราะว่าเนื่องจากมีปัญหาหลายอย่างหน่อยเพราะว่าผมนั่งทำคลิป short ไปด้วยแล้วก็นั่งเล่นอะไรแบบว่าเกมต่อไปในอนาคตและเพื่อที่จะลงให้กับเดือนเมษาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเมษานี้เนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยก็ได้ว่าปิดเทอมฤดูร้อนอะไรก็ตามหรือมีเรียนซัมเมอร์ด้วยอะไรก็ตามอะไรหลายอย่างเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบลงอะไรก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่ด้วยเพราะว่าจะลงคลิปนินจาโกแบบเยอะๆแล้วก็มีคลิป short บ้างมีคลิปอะไรบ้างแล้วว่าให้พักร้อนหน่อยเพราะว่าพี่ก็ว่าจะได้พักหลายอย่างเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวรีบทำแล้วก็รีบลงแล้วก็รีบไปเที่ยวหน่อยนะครับส่วนมากผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวนะครับเพราะว่าซัมเมอร์นี่มันก็ค่อนข้างแดดร้อนด้วยแล้วก็รถจะติดด้วย โอเคผมก็ถ้าหากใครมีอะไรข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรสำหรับ LEGO Ninjago ภาคนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ผมก็สำหรับใครที่ไปดู LEGO Ninjago ภาคไทยมังกรผงาดซีซั่นสอง Dragon Rising มาเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ด้วยผมว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองมารีวิวกันได้นะครับผม คลิปคลิปที่พี่ลงไปเนี่ยอาจจะลงช้าหน่อยเพราะว่าเนื่องจากซีซั่นสองใน Dragon Rising เนี่ยน่าจะลงเรียบร้อยแล้วแหละนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็ ในภาคสองนี้เนี่ยผมจะยังไม่ spoil ก่อนเลยก็คือว่าอยากให้น้องๆหนูๆเนี่ยไปดูให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาทำในซีซั่นสองใน Dragon Rising นี้เนี่ยก็มีทั้งหมดสิบตอนก็เท่ากับยี่สิบตอนนะครับเพราะว่าเดือนนี้มาสิบตอนอีกเดือนนึงก็มาอีกสิบตอนก็คือเหมือนภาคหนึ่งอะถ้าใครมีอะไรข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนก็ผมจะนั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดซ้ำไปหรือพูดแบบเอออาอะไรก็ตามเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะไปดู LEGO Ninjago ภาคไทยภาคสองเลยเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้คลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารผู้กดได้ที่ Facebook Fanpage Off Channel ผมก็สามารถติดตามได้ผมตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้มาทำการมาอัปโหลดวิดีโอแล้วนะครับก็ใครที่แบบว่าอยากดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ผมถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากดู LEGO Ninjago ภาคไทยมังกรผงาดเนี่ยก็สามารถรับชมได้ที่ Netflix แล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับไปสนับสนุนของแท้กันเยอะนะครับคนไทยเนี่ยจะได้มีดู LEGO Ninjago ภาคไทยกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยากจะดู LEGO Ninjago ภาคไทยภาคเก่าๆเนี่ยก็สามารถรับชมได้ที่ Facebook ตามนี้เลยผมก็อย่าลืมนะครับอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสักคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on.
Come on, we gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, Ninja, come on.